ท่านประธานที่เคารพดิฉันรักชนกศรีนอกผู้แทนจากชาวบางบอนจอมทองหนองแขมวันนี้ดิฉันจะขอร่วมอภิปรายเพื่อตัดโครงการเล็กๆของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญสักหนึ่งโครงการค่ะท่านประธาน ขอสไลด์ค่ะ โครงการนี้นะคะท่านประธานเป็นโครงการที่เขียนมานะคะเพื่อสำรวจความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อการอำนวยความยุติธรรมของศาลรัฐธรรมนูญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะของบประมาณมาหนึ่งล้านบาทนะคะโดยที่ในการสอบถามกันในชั้นอนุกรรมาธิการเนี่ยก็ยังไม่รู้นะคะว่าไอการสำรวจหรือว่าอำนวยความเชื่อมั่นเนี่ย จะทำด้วยวิธีใดแต่ว่าเมื่อถามไปถามมาค่ะปรากฏว่านะคะก็ตอบมาว่าอาจจะทำเป็น survey ออนไลน์นะคะก็คือแบบสอบถามออนไลน์ แต่ทีนี้ค่ะท่านประธานเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะขอสไลด์ถัดไป ท่านนะคะของบประมาณมานะคะเพื่อทำ online survey นะคะสำรวจความคิดเห็นที่ประชาชนนะคะมีต่อการทำงานของศาลรัฐธรรมนูญค่ะแต่พอดิฉันเปิดนะคะเข้าไปที่ Facebook ค่ะเพจของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญค่ะนี่ค่ะท่านประธาน ไม่สามารถนะคะที่จะเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะคะใน Facebook ของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญได้ค่ะ ท่านปิดนะคะปิดคอมเมนต์ Facebook ค่ะ แต่นะคะท่านมาของบประมาณหนึ่งล้านบาทเพื่อที่จะไปทำอะไรคะ survey ออนไลน์สำรวจความคิดเห็นผ่านอะไรคะผ่านช่องทางออนไลน์ ท่านประธานนี่มันเป็นการเขียนคำของงบประมาณที่มันย้อนแย้งนะคะกับการกระทำของท่านหรือไม่นะคะขอหนึ่งล้านบาทค่ะอยากจะอยากจะฟังความคิดเห็นแต่ปิดเม้นฉ่ำค่ะ ไม่สามารถมีประชาชนคนไหนนะคะที่เข้าไปคอมเมนต์ใน Facebook ของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญได้ค่ะทั้งทั้งที่ท่านประธาน ไอช่องทางออนไลน์เนี่ยนะคะท่านสามารถรับฟังคอมเมนต์ได้ไม่อั้นค่ะ มีประชาชนมานะคะสามารถให้ท่านสำรวจความคิดเห็นได้ทั้งวันทั้งคืนที่สำคัญฟรี ไม่เสียเงินสักบาทเดียวค่ะท่านประธาน แต่ดิฉันไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่า ท่านปอดแหกหรือเปล่านะคะที่ไม่กล้าเปิดเปิดคอมเมนต์ใน Facebook นะคะแต่ว่ามาเขียนขอโครงการเอาแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นการกรองเอาความเห็นที่มีประโยชน์หรือว่าเป็นเป็นความเห็นที่ตรงไปตรงมาจากปากของพ่อแม่พี่น้องประชาชนออกไปหรือเปล่านะคะ แล้ววันนี้นะคะดิฉันค่ะ ในฐานะนะคะผู้แทนราษฎรค่ะดิฉันก็ได้นะคะใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียของดิฉันค่ะเพื่อบอกว่านะคะเอ่ออยากจะให้ประชาชนเนี่ยเข้ามานะคะแสดงความคิดเห็นต่อการอำนวยความยุติธรรมของศาลรัฐธรรมนูญนะคะโดยที่ดิฉันเอาความคิดเห็นนะคะสามแพลตฟอร์มสามช่องทางนะคะมาให้ ได้อ่านได้รับชมกันนะคะก็เรียกว่านำร่องโครงการให้ท่านเลยนะคะท่านอาจจะประหยัดหนึ่งล้านบาทได้นะคะไปอ่านคอมเมนต์ใน Facebook ใน TikTok หรือว่า ใน Instagram ก็ได้อันนี้นะเป็นคอมเมนต์นะคะจาก Instagram ฝากบอกทีค่ะว่าประชาชนกินข้าวไม่ได้กินหญ้านะคะ และจุดจุดจุดรับใช้เผด็จการนะดิฉันเซ็นเซอร์เอาไว้แล้วก็ ศาลแบบนี้นะคะตัดสินโดยไร้หลักการแบบนี้อย่ามีเลยนะคะถ่วงความเจริญของประชาชนอันนี้เป็นความเห็นจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะคะดิฉันนำร่องโครงการให้ท่านขอย้อนกลับไปนะคะอีกสองสไลด์ค่ะค่ะนี่นะคะใน TikTok นะตอนนี้น่าจะมัน สามสี่ พันคอมเมนต์แล้วค่ะท่านไปอ่านไล่อ่านได้นะคะไม่รู้ท่านจะใจถึงพอหรือเปล่าแค่เปิดคอมเมนต์ Facebook ก็รู้แล้วไม่ต้องใช้งบประมาณหรอกค่ะนะคะไม่มีความเชื่อมั่นในความยุติธรรมของศาลรัฐธรรมนูญครับเนื่องจากขยายขอบเขตอำนาจของตัวเองเกินกว่าที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญโดยไม่มีใครสามารถเอาผิดได้ เป็นองค์กรที่มีอำนาจมากเกินไปจนอาจใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองได้ครับถัดไปค่ะสไลด์ถัดไปค่ะ นะคะนี่นะคะใน Facebook นะคะ ก่อนจะเปิดรับฟังความคิดเห็นประชาชนยกเลิก กฎหมายหมิ่นศาลก่อนดีไหมคะเพราะไม่งั้นท่านก็คงจะได้รับแค่คำชมไม่รับคำด่านะคะงั้นฝากบอกหน่อยนะครับว่าการตัดสินแต่ละครั้งของศาลรัฐธรรมนูญประชาชนจะรู้ได้อย่างไรว่าตัดสินจากความชอบธรรมหรือตัดสินจากความรู้สึกส่วนตัวนะคะนี่ค่ะอีกท่านหนึ่งมาเป็นกรเลยนะคะ คิดจะมาสำรวจความเชื่อมั่น แต่ มาดันวิ่งหนีปิดคอมเมนต์แล้วเมื่อไหร่ประชาจะได้เห็นว่าศาลเป็นสิ่งที่เราเชื่อมั่นได้ อาชีพนั้นสวย สวยงามด้วยจรรยาบรรณ เธอรักฉันอุปถัมภ์ใช้ไม่ได้ แล้วพูดว่าเป็นประชาธิปไตย จง หัดอายมันย้อนแย้งการกระทำ นี่นะคะเป็นคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องประชาชนเป็นโครงการที่ดิฉันนำร่องให้กับนะคะสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญไปแล้วนะคะ เอาสไลด์ลงนะคะ ก็ นี่นะคะคือคอมเมนต์นะจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนซึ่งดิฉันนะคะทำให้ท่านดูเนี่ยเพราะว่าดิฉันอยากจะสื่อสารค่ะว่าการทำ survey ออนไลน์ของท่านเนี่ยท่านไม่ต้องใช้งบประมาณสักบาทเดียวนะคะท่านเปิดคอมเมนต์ Facebook ค่ะท่านได้สำรวจความคิดเห็นทั้งวันทั้งคืนแน่นอนค่ะ ประชาชนก็จะเข้ามานะคะชื่นชมการทำงานนะคะของสำนักงานหรือเอ่อของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้นะคะผ่านช่องทางคอมเมนต์ Facebook ค่ะ อันนี้นะคะดิฉันก็คิดว่าจะสามารถนะคะประหยัดงบประมาณปีนี้ปีหน้าและปีถัดๆไปได้นะคะ และท่านประธานคะถ้าเมื่อคอมเมนต์เมื่อสักครู่นะคะเป็นคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องประชาชนตาดำๆนะคะที่อาจจะไม่ได้ร่ำไม่ได้เรียนกฎหมายมา หลายๆคนนะคะที่อยู่ในสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญหรือตัวศาลเองอาจจะบอกว่าโอ้ประชาชนเหล่านี้นะคะไม่ได้รู้กฎหมายนะคะไม่ได้ร่ำไม่ได้เรียนกฎหมายมานี่ค่ะสไลด์สุดท้ายค่ะ ดิฉันนะคะก็จะขอให้ท่านนะคะได้รับชมนะคะคลิปนี้ค่ะ ขอสไลด์ด้วยนะคะ บทบาทของศาลรัฐธรรมนูญไทยผ่านสายตาหกอาจารย์นิติศาสตร์ นี่ค่ะ ท่านสามารถนะคะไป สำรวจความคิดเห็นนะคะของอาจารย์นิติศาสตร์ซึ่งนะคะมาจากสถาบันชั้นนำของประเทศนี้ได้นะคะแบบฉ่ำๆนะคะมีมีให้ท่านฟังค่ะสองชั่วโมงค่ะและดิฉันรับรองได้นะคะด้วยเ, เกียรติของดิฉันว่าทั้งหกท่านนี้นะคะก็ วุฒิการศึกษานะคะของจริงแน่นอนนะคะไม่มีการไปซื้อวุฒิมาจากที่ไหนนะคะแล้วก็เป็นอาจารย์ที่ได้รับการการันตีจากมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยชั้นนำนะคะซึ่งนะคะมีท่านหนึ่งค่ะพูดเอาไว้น่าสนใจนะคะท่านได้กล่าวว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญนะคะไม่สามารถดำเนินกระบวนการพิจารณาอย่างเป็นศาลได้ศาลรัฐธรรมนูญก็มิอาจเป็นศาลได้เราไม่จำเป็นต้องมีศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ค่ะ นะคะวันนี้ค่ะท่านประธานคะที่ดิฉันได้นำร่องโครงการไปนะคะแล้วก็ได้ชี้ให้เห็นแล้วว่าไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องของงบประมาณหนึ่งล้านบาทเพื่อไปสำรวจความคิดเห็นดิฉันจึงขอตัดนะคะทั้งโครงการนี้ทิ้งค่ะด้วยความเคารพนะคะกับข้าราชการนะคะในสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญนะคะดิฉันเข้าใจหัวอกของท่านดีค่ะว่าทำงานอยู่ในหน่วยงานนี้นะคะท่านอาจจะได้รับคอมเมนต์ได้รับคำติติงติชมนะคะในแบบที่ท่านอาจจะไม่สบายใจแต่มันก็เป็นด้วยผลแห่งการกระทำของคนในองค์กรท่านค่ะขอบคุณค่ะ